สีสีเอ๋ยวันนี้เป็นวันดี ฤกษ์ยามเยือน จึงได้เชิญบายสีเคลื่อนสู่ขวัญทัน ให้ร่มเย็น มีทั้งเทียน และธูปอันหอมหวนขจรกลิ่น ทั้งบุพภาภากาแก้วหอมระรื่นชื่นหรือไทยอันละนา นายนา หอมมาลาขจร เอ๋ยขอเทวาช่วยรักษาเธอ
สีสีสิทธิพระพร มหาไกรสอนน้อมห่วมห่วงหาว ค่อยจักเชิญค่อยจักเชิญขวัญเจ้า ให้เข้ามา ว่า